ท่านอาจารย์สมคิดฮะผมต้องขออภัยจริงๆที่จะถามแบบจากใจจริงๆเลยนะฮะไม่ได้ ไม่ได้เตรียมกันก่อนคำถามแรกที่พวกเราทุกคนอยากรู้เลยเนี่ย คืออาจารย์จะเล่นการเมืองต่อไหม จากวันนี้ไปเนี่ยยังถ้ามีโอกาสรับใช้ชาติในฐานะ ที่ต้องลงไป เป็นนักการเมืองเนี่ยอาจารย์ จะ จะจะจะ เล่นไหม
ผมไม่ทราบว่าผมคิดถูกหรือเปล่าที่มานั่งสนทนากับอาจารย์ไพบูลย์ ไม่ค่อยไว้วางใจ อาจารย์ไพบูลย์กับผมนี่สามารถพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่ารู้จักกันมาเนี่ย ตั้งแต่สมัยอาจารย์ยัง ก็ไม่หนุ่มแล้วตอนนั้นก็แก่แล้ว
อ่าตั้งแต่โรงเรียนเตรียมผมก็ผมขาวเหมือนเดี๋ยวนี้เพื่อผมคงที่ฮะ
ครับ
ครับ
เรื่องการเมืองนะครับก็เรียนอาจารย์อย่างนี้ว่า ผมถือว่าการเมืองเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ว่าใครพร้อมมากพร้อมน้อย ที่ผมอยู่นั่นเนี่ยหกปี โดยประมาณ ก็ถือว่า ทำหน้าที่ไปพอสมควรแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีความจำเป็น จริงๆ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สำหรับอายุ ขนาดผม การเข้าไปการเมืองเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ธนงเป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลายท่าน มันอยู่ที่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ย สามารถทำให้ประเทศมันดีขึ้นหรือเปล่า สามารถไปทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเอง จะทำได้ดีไหม ถ้าเข้าไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้ ได้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่อยากจะเห็น ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเข้าไป แต่ถ้าเข้าไปแล้ว รู้แน่ๆว่าเออไปแล้วทำได้ดีขึ้น ลูกหลานได้ประโยชน์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ไม่ทราบว่าชัดเจนหรือเปล่านะอาจารย์
ก็ฟังแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นไม่เล่นนะฮะ ถ้าตอบคำเดียวเนี่ยอาจารย์จะตอบยังไงครับคำเดียวคำเดียวเท่านั้นคำเดียวเท่านั้นเนี่ย <laughs> ไปไปคำถามที่สองต่อก็ได้นะครับอาจารย์ฮะ นะฮะ ชีวิตของอาจารย์นี่ไม่ได้เตรียมจริงๆเลยนะครับนี่ผมว่าขึ้นมาเลยนะชีวิตของอาจารย์ตอนเป็นอาจารย์เนี่ยนะครับที่สอนหนังสือเนี่ยนะครับกลับมารับใช้ชาติหกปีที่ไปบริหาร กระทรวงต่างๆวางแผนเศรษฐกิจเนี่ยอาจารย์ชอบชีวิตแบบไหนมากกว่ากันนะ
มันไม่เหมือนกันนะ สมัยเป็นอาจารย์เนี่ยมันเป็นชีวิตที่ เต็มไปด้วยความฝันนะ ผมไปเรียนหนังสือ อยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมก็ฝันผมไปเรื่อยนะว่า คือตอนนั้นเขาให้ผมไปเรียนการตลาด แต่วิชาที่ผมเกลียดที่สุดก็คือการตลาด ฉะนั้นในสมองเนี่ยมีแต่คิดว่า เอ๊ะควรจะมีนโยบายอะไรดีๆ ที่เมืองไทยน่าจะพัฒนาไปได้ดีกว่านี้นะครับ ตอนนั้นผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ธนงนะครับ ผมก็ เรียนถามท่านอาจารย์ธนงว่าผมควรจะไปเรียนต่อไหมนะครับ อาจารย์ท่านก็บอกว่าไปเลยนะครับ ผมก็ไป กลับมาก็เป็นอาจารย์แล้วก็ฝัน ฝันอยากทำโน่นทำนี่นะครับ ฝันอยากจะทำงานวิจัยแต่ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยเน้นการทำวิจัย แต่ว่ามีความสุขมากก็เพราะว่า มีลูกศิษย์ลูกหามากนะครับ แล้วเราก็พยายามสอนเต็มที่ หน้าที่ของครูบาอาจารย์ไม่ไม่ใช่แค่ว่าแค่สอน ลูกศิษย์จบแล้วมีงานทำหรือเปล่า เราก็ต้องช่วย จบไปแล้วทำงานได้ไม่ดี มีปัญหาเราก็ต้องช่วย มีลูกมีเต้าแล้วพาลูกมาหาเรายังมีเลยนะครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็อยากจะเรียนท่านคณบดีและคณาจารย์นะครับว่า อาชีพที่ดีที่สุดเนี่ย คืออาจารย์ สังคมก็ให้ความเคารพ ให้ความนับถือ แถมเรามีลูกศิษย์ลูกหานะครับ แต่ชีวิตทางการเมืองเนี่ย มันเป็นอีกชีวิตหนึ่ง มันเป็นหน้าที่นะครับ ผมเริ่มก็เข้าไปเป็นเลขานุการของท่านอาจารย์ธนง ที่กระทรวงการคลัง ยังจำได้ดีนะครับตอนนั้น แล้วก็โดยดวงชะตาเนี่ยมันก็ไปเรื่อยจนกระทั่งต้องเข้าไปสู่การเมืองเต็มตัว แล้วก็ทำงานตามหน้าที่ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งสุขกับการทำงานนะครับ เจ็ดโมงเช้า เราก็อยู่ที่ออฟฟิศ ค่ำเราก็กลับ แล้วก็พยายามทำงานให้มากที่สุด โดยผมถือหลักที่เขาบอกว่ามากคนมากวาสนานะครับ ยิ่งรู้จักคนมากเท่าไหร่ คนเหล่านั้นก็จะมาช่วยเกื้อกูลกันทำงานให้เกิดประโยชน์ได้ ก็ทำงานมาหกปี ทั้งอาจารย์ธนงทั้งท่าน อาจารย์โอฬาร อาจารย์โอฬารเป็นที่ปรึกษาผมสมัยที่ผมอยู่ที่กระทรวงการคลัง ท่านก็ให้ความรู้อะไรเยอะนะครับ เรามีแต่เพื่อน ฉะนั้นทำงานก็สนุก งานก็ได้ผล ความทุกข์มันก็มี คือการเมืองมันก็คือการเมือง อเจนดาไม่เหมือนกัน เราเป็นอาจารย์ที่เปลี่ยนจากอาจารย์เป็นการนักการเมือง ในบางครั้งหลายสิ่งหลายอย่าง เราไม่สามารถทำแบบที่เป็นการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ มันก็บางช่วงมันก็เจ็บปวดนะครับอาจารย์ อาจารย์ไพบูลย์ไม่ลองบ้างเหรอฮะ
คือผมเห็นอาจารย์หกปีเนี่ยนะฮะ มันแก่ไปเยอะเลยนะ <laughs> ผมทำใจไม่ได้ <laughs> <laughs> ผมไม่มีอะไรให้แก่กว่านี้แล้วนะฮะ นะ <laughs> ถ้าเรียนถามอาจารย์ว่า ถ้าเลือกได้เนี่ย ถ้าเลือกได้จริงๆเนี่ย อาจารย์อยากจะว่าราชการที่กระทรวงไหน ถ้าเลือกได้
ถ้าเลือกได้
กลาโหมก็ยังได้เลยสมมุตินะถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะ
ผมอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
โอ้ จริงป่ะฮะ
จริงครับ
เพราะอะไรฮะอาจารย์
ผมเคยขอท่านนายกนะท่านอดีตนายกว่าถ้าให้ผมเลือกผมขอมหาดไทย เพราะผมคิดว่ากระทรวงนั้นน่ะถ้าทำดีๆเนี่ย จะเป็นสิ่งสำคัญที่พัฒนาเศรษฐกิจของเมืองไทยได้ชะงัดเลย นึกดูนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย การบริหารมันไม่ใช่มาจากศูนย์กลาง มันต้องกระจายออกไป และการกระจายออกไปเนี่ย มันต้องบริหารราชการเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มๆมีแผนยุทธศาสตร์ของแต่ละกลุ่ม ผู้ว่ารองผู้ว่าต้องไม่ใช่มีหน้าที่เดินตามนักการเมืองนะครับ อบจอบต ทุกกลุ่มต้องทำงานประสานกันร่วมกับสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเอกชนทั้งหลาย design strategy สำหรับภูมิภาคของตัวเองขึ้นมา ถ้าเราสามารถทำให้วิธีการบริหารราชการอย่างนั้นเนี่ย ทั้งปกครองทั้งเศรษฐกิจ ลองหลับตานึกภาพดูนะครับว่า เราใช้แต่ละคลัสเตอร์เนี่ย reform เศรษฐกิจ reform การเกษตร reform การท่องเที่ยว reform การพัฒนาอุตสาหกรรม โดยที่ส่วนกลางเนี่ยแค่มีนโยบายกว้างๆอันนั้นคือเหตุสำคัญที่ประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยเจริญได้ จีนเนี่ยเจริญได้ ประเทศที่ทุกอย่างเข้าสู่ส่วนกลาง แล้วผู้ว่ากว่าจะถึงผู้ว่าอายุห้าสิบเก้า หกสิบแล้ว เป็นได้ปีเดียวดีไม่ดี สามสี่ เดือนถูกย้ายอีกแล้ว และการพัฒนาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมเพิ่งไป ดำน้ำที่ กระบี่
อาจารย์นี่เหรอไปดำน้ำ
ไปดำน้ำกับลูกชาย
ดำลงเหรอฮะ
ดำน้ำ เชื่อไหมครับว่ากระบี่เนี่ยเราอุตส่าห์บินไปตั้งกี่ชั่วโมงไปมาลดีฟนะ บินไปออสเตรเลียไปดำน้ำเนี่ยจริงๆกระบี่เนี่ย ผมว่าสวยกว่าซะด้วยซ้ำไป
อืมครับ
แต่ถ้าเราไม่บริหารดีๆเนี่ยอนาคตกระบี่ก็จะไม่มีเหลือ ผมไปเห็นอย่างเช่นสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี มีการผูกกั้นเหมือนกับเอาสายสิญจน์มากั้นนะครับ ผมว่าจะไม่มีเหลือแน่นอนนะอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นในการบริหารจริงๆเนี่ยมันก็คือการกระจายสู่ แต่ละคลัสเตอร์ เมืองจีนเป็นตัวอย่างที่สำคัญเลย ทำไมเขาเจริญได้เขามี พี พี อาร์ ดี เขามีลุ่มแม่น้ำยางซีเขามีลุ่มแม่น้ำแต่ละลุ่มเนี่ย ยุทธวิธีแต่ละลุ่ม แตกต่างกัน มีผู้บริหารแตกต่างกัน ประเทศถึงเจริญ แต่ประเทศไทยเราทุกอย่างอยู่ส่วนกลาง ทำไมคลัสเตอร์อันดามันเนี่ย ถึงไม่สามารถ design strategy ตัวเองได้ ทำไมต้องให้การท่องเที่ยวไปดีไซน์ การท่องเที่ยวรู้ดีกว่าท้องถิ่นได้อย่างไร ทำไม ภาคเหนือต้องรอ บี โอ ไอ จากกรุงเทพ ทำไมไม่มี บี โอ ไอ ของภาคเหนือ การโรดโชว์ทำไมต้องรอ บี โอ ไอ ไปโรดโชว์ ทำไมแต่ละภาคไม่สามารถไปโรดโชว์ด้วยตัวเอง งบประมาณแผ่นดินทำไมต้องกระจุกตัวที่กระทรวงมหาดไทย ทำไมไม่กระจายออกไปตามคลัสเตอร์ แต่ละคลัสเตอร์แต่ละจังหวัดในคลัสเตอร์ก็ต้องเกื้อกูลกัน จังหวัดใหญ่ต้องช่วยจังหวัดเล็ก ไม่งั้นอย่างเชียงใหม่โตก็โตทั้งปี แม่ฮ่องสอนก็เล็กทั้งปี มันไม่มีทางเลย ฉะนั้นผมก็เลยเคย บอกทางท่านอดีตนายกว่า ผมอยากจะดูกระทรวงนี้ แล้วผมจะทำให้ดี แล้วให้เวลาผมทั้งสองสามปีเนี่ยผมเชื่อว่าผมจะเปลี่ยน culture เปลี่ยน attitude ของการบริหารเนี่ยสมัย แล้วนั่นแหละ จี ดี พี ผมขอแค่สิบจังหวัดนะผมขอผมพูดอย่างนี้ ผมขอแค่สิบจังหวัด ที่ให้เป็นจังหวัดที่ผมสามารถแต่งตั้ง ผู้ว่า บริหารแบบเอกชน ให้มัน efficient มี strategy มีการ implement ด้วยตัวของมันเอง